ครับพบกับช่องโมโมครับวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox อันนี้อีกแล้วก่อนไปเล่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องช่องโมโมครับด้วยนะคะ วันนี้มีแขกรับเชิญชื่อว่า
ฝนครับ
ไอโฟนก็คือเพื่อนนั่นแหละ
โมแล้วคือต้องกระโดดด้วยเหรอ อ้าวตาย
ถ้าถ้าเจมิ่งมาดูอย่ารอฉัน
เกมินไม่ใช่เกมิง
เฮ้ยผมว่าเจมิ่งว่าเจมิ่ง
เกมิน
ฉันหมายถึงเจมิ่งตัวจริงไม่ได้ว่าเจมินนะ
หล่อ ยังไม่รู้
เพื่อนให้ต้องแซงเพื่อนให้ได้ เดี๋ยวให้อีก ให้ถึงด่านห้าแล้วไปผลค่อยมาเล่นนะ
มันเป็นด่านกระโดดนะ
ใครล่ะต่อพี่ตูน
พี่ตูนแหละ เรียกไอ้เกียด
ฉัน เกินแล้ว อ่ะเล่นนะ
ด่านนี้
เออด่านนี้แหละง่ายฝนอย่าเดินฝน มันติด เออเออเกือบ
กระโดดได้ด้วย
กระโดดด้วยนะ แม่เธอมาแล้วปะนู่นเลยเฟิร์นนู้ นู่นเลยเฟิร์นนู้
ไอ้เตี้ย ไอ้เตี้ย
เอามาเอา
ไอ้เตี้ย
เอามา เอามา เอาแม่
ไอ้เตี้ย
ฝนดูด้านหลังดิ
อุ้ยมันพาว่าวไปด้วยอ่ะ
ขอเล่นนะไปฝนฝนถึงด่านที่สิบสามแล้วเบอร์
โอเค อืม
ไม่ใช่ด่านที่แปดพูดผิด
ไม่โมเล่นต่อจากฉันไง
ฝนทำไงดีอ่ะไปทางไหนอ่ะ
ไป ทางที่ ตายสีส้มสี
จะว่ามันมีสี่อันไหมอ่ะมีสี่อันโอ้ยมี
เอาเป็นสีนี้แล้วก็สีชมพู อ้าว หรือว่าต้องเอาสี
น่าจะโดนได้แค่สีม่วงหรือเปล่า
อืม
ต่อไปสีม่วง
โดนได้แค่สีม่วง ถ้าเอาสีชมพูแล้วก็โดนได้แค่สีชมพู ใช่หรือไม่ใช่ไหม
ใช่
พี่ฉัน แม่ฉันไปส่งพี่ที่บ้านก่อนที่จะมา
ทำไมเร็วจังอ่ะ
แล้วก็มา ไม่ ไม่มารับก่อนหรอก
จริง
อยู่อยู่ใกล้ๆเอง
บ้านเธอบ้านปู่หรือยังไงบ้านเลยเหรอ
ไม่ มันเต่าไง
บ้านตาเต่า
อืม อยู่ใกล้ๆเราต้องอันนี้ต้องขับรถเหรอ
ไม่ต้องขับก็ได้แต่ฉันอยากขับ ชิวๆครับนอนนอน
เอาแล้วขอเล่นบ้าน
เอาเอานอนนอนเอาเล่นเอานอน กระโดดกันนะครับพี่หลวง คุณ เธอจะกรีดทำไม ตกไปก็ไม่ตายหรอกฝนข้างมีด่านข้างล่างอยู่ฝน เลือกอันใดอันหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวตาย
อันนี้
เอ๊ะ เธอจะกรีดทำไมล่ะที่ฉันตกฉันยังแค่เฮ้ยแค่นี้เอง
แค่ในวันนี้ลูกี้ต้องทำวันจันทร์เลย
เดี๋ยวเชื่อฝนเชื่อไหมเดี๋ยวว่าแน็กจะขับจักรยานมา
ใช่
ฝนเชื่อไหมว่าเดี๋ยวแน็กจะจะขับ
แต่เตี้ย
เชื่อไหมว่าเดี๋ยวแน็กจะขับจักรยานมา
เออ
ได้ฝนเห็นไหมฝนต้องไปอันเมื่อกี้แหละ
ลำจริงฉัน
อันนี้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 
อันเนี้ย
เออ
มันเหลืออีกหลายอัน
อันนี้อันนี้อ้าว
ก็ต้องเอาอันนี้
อันนี้ก่อน
อันนี้นะ
แล้วก็มาฝั่งนี้
อันนี้
อันนี้อันนี้
เอ้ย
เกือบเกือบเกือบต้องเล่นใหม่แล้วนะฝน
แล้วก็ตรงกลาง
โอเคตาฉัน
แกไป
คนละด่านเอาคนละด่านคราวนี้เปลี่ยนใหม่นะอุ้ยอยากได้สไลเดอร์พอดีเลย
ไม่ตาย
เออลืมไปคนละด่านเอาฝนฝนอย่าโดนอย่าโดนโอเคไม่โดนที ตายเลย
ตาย
มันเคลื่อนนะฝน ฝนเดินก็ได้มันจะได้เร็วๆโอ้ ฉันตดด้วยอ่ะ ไม่จ้ะไม่
ผัดกันคนละตีอ่ะ
ใครอยากเล่นใครอยากเล่นแมปนี้อ่ะพิมพ์ว่าแมปลูกอมก็ได้นะทุกคนเพราะว่าแบบแมปเนี้ย
ฉันจิ้มอะไร
เราพิมพ์ว่าแมปลูกอมนะ
โม เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูในช่องโมไหมแล้วก็
ทำไมอ่ะ
จะไม่รู้จะเห็นอันนี้ไหมล่ะ
ฉันต้องลงก่อน
ลุงด้วย
เออ
ของฉันลุงมาหลายคลิปแล้ว
ช่องเธอชื่อว่า
ช่องพี่ฉัน
ชื่อว่า
สี
ชื่อว่า ชื่อว่า
บายฟ้ากับรีโอ
อ๋อ แฟนพี่เหรอ
ไม่หมา
อ๋อ เมื่อกี้แม่ฝนพูด เออแสดงว่าชื่อช่องเธอก็คือ <laughs> แสดงว่าชื่อนั้นแหละ
เอ้ย อันนี้ต้องกระโดดด้วย ไม่ต้องกระโดดใช่ไหม
สวัสดีครับผมแจ็คโอ้อยากจะโดนอยากโดนแยง
โม โม
อันไหนเราวะ
แบบนี้ ดูดู
ฉันใช้ทางลัดฝน ก็คือมันจะตกแล้วอันไหนที่มันแบบแบบ อ่าดูสีชมพูนะอันไหนที่มันลงแบบนี้คือลงไม่ได้อ่าตกเห็นไหม ตก
อืม
แล้วก็อันไหนที่มันแบบ อันเนี้ย ลงแบบเนี้ยไม่ได้ก็คืออันนั้นเดินได้ เห็นไหม
เออ เฮ้ยเก่งจัง อันนี้หมดเลย อันนี้
ลงไปเลยไม่ต้องกลัว ลงไปทีละชิ้นน่ะมันมีอยู่ข้างล่างลงไปเลย ไม่ใช่ฝั่งนั้น
ไหนดู
ฝั่งนั้นเลยฝั่งนั้นแหละ แล้วก็ลงไปฝั่งนั้น
วันนั้น
มามาฉันเล่น ไม่ทันใจวัยรุ่น
อันนี้ให้เธอเล่นสองตาเลย แล้วต่อไปฉันสองตาโอเคไหม
โอ้ไม่ฝนไม่ทำใจวัยรุ่นเลยวะ
ฉัน
โอเคเอา สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากโยอยากโดนเครื่องแกง
ทุกคนมาดูกับปลายฝุ่นจุดเด้งนะ
ฝนคุยกับทุกคนด้วยเออฉันก็ลืมคุยกับทุกคน
เอ้ยเจ้ ไม่ตายแน่ไม่ตายไม่ตายกูไม่ตาย
พูดกูตบปาก
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ไม่ตาย เอาอะไรอะ เอาลง
โดดไปเลยโอ้ย อะไรเวียมา
ไป
อ๋อ
เอา เสร็จแล้ว
ง่ายง่ายอ่ะดัดใน เนี้ยง่ายเพ
แล้วของเธอสองตา แล้วสอง
คุณเล่นไม่เป็นหรอกด่านเนี้ย
ด่านนี้ฉันเล่น แล้วฉันเคยเล่นมาทุกด่านแล้วนะคือของพี่อ่ะ
เห็นเธอบอกว่าไม่มี Roblox
มี พี่โหลดให้ พี่ให้พี่สมัครเฟซพ่อให้
โหนมันสมัครเฟซมันกินเงินถ้าสมัครเฟซอะแต่ถ้าสมัครใน Google มันไม่กินเงิน
โอ้สมัครใน Google เลยลืม
พี่เชื่อเธอสมัครเฟซแล้วใช่ไหมกินเงินแน่
ไม่ แปลว่าพี่ฉันลบเราบอกไปแล้ว ฉันจะ
ฝนอย่างยังไงถ้าลบมันก็กินอยู่ดีแหละฝนจริงพูดจริงฉันเคยฉันเคยโดนแล้วแบบนั้นอะลบแล้วมันก็ยังกินเงินฉันอยู่ แต่ฉันไปถอนในนั้นมาแล้วก็เลยมันไม่เป็นละ
กินเงินแต่ ต้องใช้ Robux ด้วยไหม
ใช้เลย มันคือก็คือมันมี
โล
Robux เท่าไหร่ก็จะกิน Robux ไปหมดเลยแต่ถ้า Robux ไม่มีเขาจะกินเงินในเบี้ยโทรศัพท์เรา เบี้ยที่สมัครอะใน แบบเงินกินกินเงินของพ่อเธออะ หมดเลย
ฉันมี Robux ฉันมี Robux ให้พี่ฉันโหลด Robux ให้
แต่ถ้า Robux หมดมันก็จะกินเบี้ย จริง
ตาใครนะนี่
แต่เธอแหละเลย
ตาฉัน
ใช่อ่ะ
โอ้หน้าฉันหน้าฉัน ป้าฉันป้าฉัน
สวัสดีครับผมจะเป็นผู้อยากกินเนี่ย
อืม
เอามาพอแล้วเสร็จแล้วมา
อันนี้ เล่นบ่เป็น
เหลืออีกสามสิบหกดาบจะเสร็จจะเข้าแล้ว
นี่ใกล้จะจบแล้วดิ ใช่ไหม
ใช่ ไอ้ยะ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  ขับเร็ว
โมแล้วก็ อันนี้อันนี้ได้ยัง
ถ่ายรูปถ่ายรูปไง เซฟทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าใครยังไม่กดอ่ะกด subscribe ด้วย
กดเลยกดดูก็ใครไอ้ทุกพวกเราด้วยนะครับ
ตอนนั้นอ่ะตอนนั้นอ่ะฉันฉันเขามีคนบอกว่าขอให้ถึงห้าห้า subscribe นะเพราะว่าถ้าถึงห้าล้าน subscribe อ่ะ ก็คือจะได้โล่เงิน อยากได้โล่ฉันถ้าถึงถ้าคนดูถึงละห้าล้าน
อะไรนะ
subscribe จะได้โล่เงิน
ล่อ
โล่เงินอ่ะ โล่ YouTube แบบเป็นโล่เงิน
อ๋อ
ฉันจะได้โล่เงินแล้ว ของฉันมีสี่ subscribe แล้วเหลืออีกหนึ่งหนึ่งล้าน subscribe จะได้ห้าโล่เงินแล้ว
ด้วยหนึ่งล้านเหรอ
เออเดี๋ยวหนึ่งล้าน sub จะได้เงินโล่เงินแล้ว
เอ๊
แต่ไม่รู้ได้ไหมนะ
จำได้ แล้วโมแล้วโมอะไรชื่อช่องอะไร
โมโมครับ
โมเอะเออ โมอะไรอ่ะ
โมโมครับ
โมโม
ครับ ตกแล้ว
โม โมแล้วก็โมแล้วก็โม
ไม่
อะไร อันนี้ผมไม่เล่นให้เธอหมดเลย ไม่เล่น
ไม่เล่นเหรออันนี้
อืมไม่เล่น ไม่ชอบ อืม
ผลมันเล่นยังไงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผลเล่นได้ไหม
ตัวต้องกระโดดได้ถึงตรงนั้นนะเฮ้ยไม่เหมือน
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอเค
รีบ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 รี
โอเค
บ
อันนี้เล่นไหมโอ้โอ้ฉันขอเล่นนะ
นี่ไม่หายด้วยเหรอ อ๋อหายด้วย
ขอเธอเล่น
ฉันเดิน
เล่น Free Fire ดีกว่าเดี๋ยว ผมเล่น Free Fire ไหม
เลย
เล่นไหมเดี๋ยว
ได้
เอามาสิคะมาสิคะ พอแล้วไหมทุกคนทุกคนอยากดูไหมงั้นมาเดี๋ยวมาต่อ อี พี หน้านะ โอเคไหมพี่ฝนเดี๋ยวมาต่อ อี พี หน้าไปเล่น Free Fire ก่อน
เค วันจันทร์ทุกวันเลยนะ
โอเคบ๊ายบายจ้า